ชอบไม่ตื่นเวทีเฉย กลัวแต่มันร้องไห้มันไม่ร้องเว้ย
กลัวคนที่ไหน
กลัวแต่ว่าแบบมันจะกลัว แต่ถ้าเป็นคนโตเนี่ยมันจะไม่ค่อยเล่น แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบเนี้ย มันจะเล่นด้วยแบบงง ขนาดผู้ชายมันยิ่งวิ่งใส่ไปจับแก้มเขาอ่ะ
ดูดูดู
นักเรียนที่ รับไอศกรีมหรือขนมมานะครับขยะนะครับรบกวนทิ้งให้เป็น ระเบียบด้วยนะครับนักเรียนทิ้งลงถังให้เรียบร้อย เราจะ ทำความสะอาดช่วยกันอยู่นะครับ บริเวณที่เรานั่งก็ ให้มันสะอาดหน่อยนะลูกเพราะว่าเราจะมาเก็บทิ้งอยู่ตรงนี้อยู่